วันหยุดนี้มาเที่ยวทะเลอากาศก็สบายดีจังเลยนะแตง
แต่อย่าเดินเพลินนะเตยเดี๋ยวจะเจอแมงกะพรุนตามพื้นทรายเอา สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์เพื่อการท่องเที่ยวกับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันหยุดนี้ถ้าใครไปเที่ยวทะเลนะคะนอกจากจะต้องระวังอันตรายจากคลื่นลมที่แรงแล้วยังต้องระวังอันตรายจากแมงกะพรุนอีกด้วยค่ะ
ค่ะก็เพราะว่าฤดูฝนแบบนี้นะคะแมงกระพรุนก็มักจะลอยตัวมากับคลื่นค่ะจะพบมากตามแนวชายฝั่งซึ่งแมงกระพรุนนะคะก็มีหลายชนิดเลยค่ะอย่างแมงกระพรุนถ้วยแมงกระพรุนจานแมงกระพรุนไฟแต่ละชนิดนะคะก็มีพิษที่แตกต่างกันค่ะบางชนิดก็อาจจะทำให้เราเป็นแค่ผื่นแดงนะคะแต่ว่าบางชนิดอาจจะรุนแรงทำให้เป็นตุ่มไหม้พุพองเลยก็มีค่ะ
ค่ะถ้าโดนพิษนะเตยแนะนำค่ะให้ใช้ผักบุ้งทะเลขยี้กับน้ำส้มสายชูนะคะหรือว่าจะใช้ทรายสีขาวๆค่ะทาบริเวณแผลที่โดนก็ได้นะคะเพื่อเป็นการลดพิษที่ติดบนผิวหนังนั่นเองแต่ว่าถ้ามีอาการอื่นๆแนะนำให้รีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ
ค่ะช่วงนี้ใครจะไปเที่ยวทะเลก็สบายหน่อยนะแตงเพราะว่าคลื่นลมสงบลงมากแล้วค่ะเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงนะคะก็เลยทำให้ชายฝั่งทางภาคตะวันออกหรือว่าอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรส่วนชายฝั่งทางฝั่งอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะช่วงนี้ก็ยังเที่ยวได้แค่ชายฝั่งนะคะอย่าเพิ่งออกเรือไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆเพราะว่ายังเป็นช่วงปิดเกาะในฤดูมรสุมค่ะ
ค่ะส่วนร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่บริเวณประเทศเมียนมาลาวและเวียดนามตอนบนนะคะก็ส่งผลทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนตกหนักค่ะลมฟ้าเตือนภัยวันนี้นะคะจึงต้องขอเตือนภาคเหนือและภาคอีสานโดยเฉพาะทางตอนบนของภาคต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักต่อไปอีก1วันนะคะส่วนตั้งแต่วันที่16เป็นต้นไปค่ะบ้านเราจะมีฝนลดลงอากาศก็จะปลอดโปร่งขึ้นนะคะ
ค่ะและร่องมรสุมตัวนี้นะแตงก็ยังพาดยาวเลยไปถึงทางตอนเหนือและทางตะวันออกของอินเดียด้วยค่ะก็เลยทำให้หลายพื้นที่ของอินเดียมีฝนตกหนักนะคะถนนและสะพานได้รับความเสียหายค่ะอย่างในภาพนี้นะคะโครงสร้างสะพานเหล็กทนแรงดันน้ำไม่ไหวก็เลยทรุดพังลงในที่สุดแถมพื้นที่ทางการเกษตรก็ถูกท่วมเป็นบริเวณกว้างด้วยก็เพราะว่าช่วงนี้ที่อินเดียก็เป็นฤดูฝนเหมือนบ้านเราเหมือนกันค่ะ
ค่ะมาดูอากาศในวันพรุ่งนี้กันบ้างนะคะที่ภาคเหนือค่ะจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70%ของพื้นที่นะคะภาคอีสานมีเมฆมากเช่นกันกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ส่วนทางด้านภาคกลางค่ะมีฝน40%ส่วนมากตกหนักที่กาญจนบุรีและราชบุรีขณะที่ทางด้านภาคตะวันออกฝนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะคะตกอยู่ที่60%ของพื้นที่ค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนอยู่ที่40%และฝั่งอันดามันตกเยอะนะคะอยู่ที่70%ของพื้นที่ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานตกอยู่ที่70%ส่วนมากตกในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ
ฝนจากมรสุมเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฝนหลังเลิกงานนั่นเองนะเตยวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฟนลมฟ้าพยากรณ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แตงเริ่มรู้สึกร้อนๆแล้วนะเตยเดี๋ยวเราเดินกันไปให้ถึงชายหาดนู้นกันเลยดีกว่า สบายใจจัง